เพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆไปทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ Camera บน Pi 5 กันนะครับผม โดยผมจะทิ้งเว็บไซต์และโค้ดต่างๆ และอุปกรณ์ต่างๆ ที่ผมใช้ในงานในคลิปนี้ไว้ใต้ description นะครับ เดี๋ยวไว้ไปดูกันนะครับผม เมื่อเราทำงานเราจะทำการกดปุ่มเพื่อให้ Camera นั้นจับรูปหรือถ่ายรูปออกมาครับ เพื่อเก็บภาพไปยังโฟลเดอร์ที่กำหนดค่าไว้ หลังจากนั้นเราสามารถเอารูปออกจากโฟลเดอร์ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาโปรเจกต์นี้ไปใช้ประยุกต์ต่างๆ ได้นะครับ เช่น เรือ Photo Friendship ครับ หรือคนไทยอาจจะเป็นแบบ Friendship แต่ว่าในที่นี้อาจจะเป็นแบบถ่ายรูปแบบ Real Time ทำเป็น Frameshift ครับผม หรือจะเป็นกล้องทั่วไป เพียงเอากระดาษแข็งมาทำเป็นตัว body สำหรับการจับเพื่อการถนัดในการถือในการถ่ายรูปนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว เพื่อคิดยังไงกับโปรเจกต์ในครั้งนี้ครับ ถ้าสมมุติว่ามีไอเดียสามารถคอมเมนต์ลงใต้ด้าน description และแชร์ไอเดียได้เลยนะครับผม ขอขอบคุณในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ